ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะมาแบ่งปันสูตรเงินล้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตร เลขท้ายสามตัวนะครับสองตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็ อ่าตัวนี้ก็ทำให้ผม ได้เงินจากสูตรตรงนี้นะครับผม ครับผม ตรงนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ จะเป็นสูตร เกี่ยวกับเลขท้ายสองตัวกับสามตัวนะครับ ตรงนี้นะครับขอขออธิบายนะครับผม ตรงนี้สูตรนะครับมันจะเริ่มจากของวันที่หนึ่งตุลานะครับผม ถ้าอ่า ท่านที่ดูนะครับโปรดสังเกตนะครับ งวดของวันที่หนึ่งตุลานะครับ หกหนึ่งห้านะครับผม พอทีนี้สูตรก็จะเริ่มมาก็คือจะเข้าสูตรวันที่สิบหกมีนานะครับ ก็จะมี หนึ่งห้าหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวกลับนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับจาก สิบหกตุลานะครับผม สี่ศูนย์เก้า ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์สี่ นะครับผม ก็จะเป็น สองตัวหน้าก็คือหลักร้อยกับหลักสิบนะครับผม แล้วก็งวดถัดไปก็คืองวดที่ผ่านมานะครับผม ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ จะเป็น หกศูนย์แปด งวดของหนึ่ง อ่า วันที่ สิบหก นะครับผม เมษาก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม สองศูนย์หก ก็จะเข้า ศูนย์หก นะครับ ซึ่งงวดถัดไปนะครับผม ตัวนี้นะครับ สูตรมันจะเข้าก็คือ แปดศูนย์สี่ ซึ่งถ้า ตรงนี้ผมจะให้ดูนะครับผม เลขจะไล่มาเลยครับ ตัวนี้จะมี หนึ่งห้า เข้ามานะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น ศูนย์สี่ ก็คือ สี่ศูนย์ กับ ศูนย์เก้า ก็คือนี้ศูนย์ก็จะติดมานะครับผม แล้วอีก แล้วก็จะถัดมาเป็น หกศูนย์ หรือ ศูนย์แปด ตัวนี้ก็คืองวดที่แล้วนะครับ ที่ผม ตัวนี้ก็คือผมก็ บอกตรงๆว่าก็ได้ได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับผม แล้วงวดถัดไปตรงนี้ผมคิดว่าศูนย์น่าจะมาอีกงวดหนึ่งนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นสี่ ลองมาก็คือน่าจะเป็นแปดนะครับผม ส่วนตัวนี้คือเป็นสูตรที่สองนะครับผม สูตรที่สองตัวนี้อาจจะแบบว่า จะมีการสลับงวดสักนิดนึงนะครับผมในการเข้าครับผม งวดก็ ตัวนี้นะครับสูตรมันจะเริ่มจะเริ่มมาเห็นสูตรก็คือช่วงวันที่หนึ่งกุมภากับหนึ่งมีนาเนี่ยครับ ก็คือจะเป็นสูตร สูตรก็จะเข้าเป็นงวดเว้นงวดนะครับ สามเจ็ดกับสามเจ็ด แล้วถัดมาก็เป็นเนี่ยครับ ห้าหนึ่งกับห้าหนึ่ง คือจะเป็นแนวอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วต่อมาก็จะเป็น ศูนย์สี่ เนี่ยครับผม แล้วก็อ่าตัวนี้อาจจะเข้าตัวกลางเนี่ยครับ ผมจะทำเครื่องหมายไว้ ซึ่งงวดถัดไป ครับผม ตัวนี้ครับที่ผม มันจะเหมือนกับสูตรที่หนึ่งก็คือเลขสี่น่าจะมาเหมือนกันนะครับผม ครับผม ครับ ส่วนสูตรที่สามนะครับผม สูตรที่สามก็เริ่มจาก สิบหก ตุลาเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ ศูนย์เก้า ครับผม อาจจะมาในงวดวันที่สองที่จะถึงนี้นะครับผม ส่วนที่ผมไล่มาดูนะครับผมก็ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หกศูนย์แปด ก็คือจะมาออก สิบหก เมษายนก็คือ หกศูนย์ เนี่ยครับ แล้วก็ สิบหก พฤศจิกา ก็คือ ศูนย์สี่ ตัวนี้ครับเข้า ซึ่ง วันที่สอง พฤษภาคมอาจจะมา สี่ศูนย์ศูนย์สี่ หรือ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ก็ได้นะครับผม ตัวนี้ถ้าเอามาสรุปเป็นสามสูตรรวมกันนะครับ สูตรก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม สังเกตเส้นสีเขียวนะครับผม สีเขียวก็คือ ตัวนี้นะครับ คือผมเอาสามสูตรนะครับ เอามาประกบกันเลยครับ ซึ่งก็ตัวนี้ถ้าจะลองไล่ดูนะครับ สูตรมันจะมาเป็นแนวนี้เลยนะครับ ซึ่งเลขที่อาจจะมานะครับ จะมีเลขสี่กับศูนย์ตลอดเลยครับผม ส่วนเลขเก้ากับเลขแปดนี่จะเป็นตัวรองนะครับ ถ้าฟันธงนะครับ งวดนี้ก็คือน่าจะเป็นศูนย์กับสี่ น่าจะมาแน่นอนนะครับผม ตรงนี้ก็แล้วแต่ วิจารณญาณนะครับผม ครับผม ตรงนี้ก็ขอฝากสูตรนี้ไว้นะครับ ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงๆนะครับ ขอฝากคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ